สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตร หรือตลาดน้องแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่เดือนสิงหาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ตอนนี้เวลาตีห้าครึ่งนะครับก็ยังมืดอยู่ครับเอาพี่น้องท้ายตะเด็กทีละ เบิ่งเอาไปนะครับอืมกผมเบิ่ง กล้องผมเมื่อพ่อพ่อเบิ่งพ่อเห็นอยู่ดอกตินะครับเอาชมบรรยากาศกับงัวกล้วยกำลังเข้ามา เมื่อได้ขายได้ขายแล้วบ่ แม่ลูกเฮ้ยแม่นเฮ้ยหยังนี่ขายตัวเท่าไหร่นี่ อ๋อสี่ อ๋อ
ขายยกคูเลย
อ๋อ สี่หมื่นหา <laughs> ยกคู่
มาเลยมาเลย
เอาสบายดีลูกชาย แม่ท้องหรือแม่ท้อง
เจ้าของก็
ฮะ
เจ้าของก็
เพิ่นเอาเจ้าบาทอะไร
ลองเปิดถามมันเจ็ด
สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ด ท้องบ่ลูก จักเดือนแล้ว หกเดือนพ่อใด
ฮะ
พ่อใด ต้องถามเพิ่น <laughs> เอ้าใส่นี่บ่
แม่นถามเพิ่น เสียดัง
แต่เพิ่นกำลังต่อตัวนั้นอยู่ คุยลุยเลย กำลังต่อรองครับ
ขายขายเป็นก็ไม่ขายทุน ขายไม่ขายทุนบ่เป็น
เอามันมันแพงแล้วนะ มันซื้อแพงแล้ว โอ้ยว้าว
แม่ลูก
บ่เอามา ครับสวัสดีครับ
เสียสอน
ครับผม
แม่ลูก
แม่ลูกครับ
สุดยอด อ้างลางกันนี่ ลูก
พักนี้เพิ่นส่งลูกครับ
ลูกหรือลูกแม่
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกใครล่ะ
เพิ่นเป็นลูกของไข่มุกขาว
คือจัง
แม่เพิ่นผสมล้านห้าแสนได้สามเดือน
อืมตัวท้องแล้วบ่เสียตอน
บ่ทันตรวจกันเพื่อก็เอาออกจากคอกมาเสื้อเข้ายังคือเก่าอยู่
อืม โอ้ทรงลูกดีเนาะนี่ไหม
แม่นครับ
อืมลูกแม่ครับ ร้อยเท่าไรเสียนี่
ตัวนี้สูงร้อยสามสิบบวกครับแม่มันนี่
อืม
ผมกับพวกท่านได้วัดได้หยังได้คุ้ยออกมาจากคอกใหม่ๆเลยครับ
เออ เปิดไปเท่าไหร่
ห้องไปสี่สิบสามส่งฟรีครับร้อยห้าสิบโลครับ
อืมห้องมีสิบสามต่อรองไหนคือเก่าเนาะ
เออต่อรองได้เลยครับมาตรฐาน
สุดยอดรับประกันตำนี้
ครับผม เพิ่นมักเพิ่นส่งลูกเก่งครับอีหลีครับ
แม่น ทรงหลวงงามอยู่
แม่เพิ่นก็ได้สามเดือน ผสมกับล้านห้าแสนใบหลอดอยู่พุ่นครับ
อืม
ตัวนั้นเพิ่นผสมไข่มุกขาวแล้วมันมาออกดำครับมันมาออกมันบ่ขาวให้เพิ่น
อืม เออ ต่อรองได้ฝากเบอร์โทรเสีย
ครับผมศูนย์เก้าสามครับศูนย์หนึ่งแปดหกหนึ่งเก้าเก้าครับผมสอนมุกดาหารคือเก่าครับ
ว่าไป อ้าวมันมานั่นละ
ครับผมสวัสดีครับ
เนี่ยไพ่มักน้ำกับแม่ลูก
ผู้ใดสิเอากันเดี๋ยวสิเปลี่ยนเชือกเปลี่ยนเข้าตัวท้องให้เรียบร้อย
ไพ่เดียว
ครับผม
สวัสดีอ่ะ
สวัสดีครับ
เผือกเผือกผู้หรือเมีย ผู้หรือถู
ตัวผู้ครับพ่อพันธุ์ครับ
พ่อพันธุ์ลูกไผ่
ลูกแก้วฟ้าครับ
อืมพ่อพันธุ์จักเดือนแล้วอ่ะ
เก้าเดือนครับ
สูงร้อยสามไป
สูงร้อยยี่สิบห้าครับ
อืมยี่ห้าบวก เกินเนี่ยเกินอยู่ เปิดไว้จักบาทอ่ะ
เกินเกินด้วยครับบอกบอกเพื่อเพื่อไว้
เนี่ยเกินร้อยยี่ห้าอยู่แล้วล่ะ
ครับเปิดไว้สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้า รับประกันตำหนิแข้งขาดี
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
โครงสร้างได้อยู่ครับ
หูหน่อยก็รอครับ
น้อยๆเรารอไผมักน้ำเบื้องหน้าตาเบื้องหน้าจะแบบไหน
ข้างหน้าคนแล้วครับ
อืม เขาเปิดกว้างดีอยู่ ไผมักน้ำฝากเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ได้ไป
ห้าสามหกหกเก้าแปดแปดครับ
ห้อย
บิ๊กต้นฟาร์มควายไทยครับ
อ้าวมันหมาอ่ามันหมาขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ยกคู่ก็ได้ขายแยกก็ได้ตัว
ได้อยู่วะ
แยก ตัวให้ตัวมันตัวตี
พันหนึ่งเลยได้เด้อ บ่ได้บ่ได้ มาหานั่นล่ะยังว่ายังบ่ตัวกันนี่บ่ซื้อบ่ตัวกันนี่นี่ ถ้าผู้อื่นสิตัวอยู่ ยังว่า
ตัวเมียเหมือนแต่ละนี่
ตัวเมียเหมือนครับ
อันนี้ลูกไผ่เพอเวอร์ยิน
ตัวนี้ลูกสาวก็ดอนครับ
นี่เด้
ตัวนี้ลูกผู้เอาไป
ครูนี่เอาไรปันไหน
ผู้นี้ว่าสามหมื่นหาครับ
สามหมื่นห้าแยกเด้
แยกกัน
อืม กูดีทั้งสองนะครับแต่ตัวนี้มันสีเหลืองแน่ไหม เนาะเบิ่งกันสูงร้อยร้อยยี่ห้าไปนี่
ตัวนี้ร้อยสามห้าครับตัวนั้นร้อยสามเจ็ด
อืม แม่สาวสวย
กล้วยหน่อยมันสูงร้อยเก้า มันไม่ร้อยสิบเลยแต่
เกิดช้าเกินไป เกิดช้าเกินไป
ๆเอาไปมักน้ำครับเลือกเอาสองตัวนี่ราคากันกันเองต่อรองได้ฝากเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ว่าไปลูก
เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเก้าครับ
จากไหนล่ะ
หอยหมูน้ำมันครับ
อ่ะมันมัน
ครับผม ตามให้มีได้ ครับผมสวัสดีครับมาคนเดียว
สวัสดีครับแม่ลูก
ครับผม
ลูกแม่บ่
ครับผม
ลูก
ลูกลูก
ลูกผู้
จักบาทนะลูกค่อยไม่ลูก
เปิดเศร้าสอนหนึ่งครับ
ได้
มื่นมื่นยังขาย
นะ
มื่นยังขาย
ใส่ไว้บาทกัน คนขายมาแล้วครับ ครับผม ร้านคนไป
เปิดไปสองหมื่นสอง นั่นคือลูกวะน่ะ
ครับผม
ลูกผู้ครับ เปิดไปเศร้าสอง
เปิดเศร้าสองครับ
แม่ผสมแม่ผสมได้ไป
แม่สี่เดือนแล้วครับ
ที่เดือน โตขึ้นหลอด
ก้มตัวครับผม
ตัวท้องไปล่ะ
เริ่มตัวแล้วครับผ่านเลย
ผ่านแล้ว
ครับผม
สูงร้อยสามสิบเท่าไหร่
ประมาณร้อยสามสิบสองครับ
ต่อรองหน่อยที่เขา
ครับ
เปิดไปเศร้าสองครับ
สามหา
นั่นนะครับลูกผู้ ลูกมันย่างมัน ไปมักน้ำฝากเบอร์อะ
ศูนย์เก้าสี่
ว่า
เก้าเก้าห้า หกเก้าสี่ศูนย์ครับ
ห้อยยัง
สันติครับพันบุรีนะครับ
ครับมันมาได้หรอ
ครับผมคนครับ
สวัสดีลูกสาว แม่นติสองตัวนี่
อัน ต่อเพิ่นอยู่จ้ะ
พอสิลูกสาวที่ซื้อแต่ตีนั่น
เพิ่นบ่ลงได้เดี๋ยวนี้
หัวให้เพิ่นสิลงอยู่ดอก
นี่จะขึ้นน่ะ
ขายเป็นตัวคือขายแยก คือขาย
ตัวครับ
ตัวสีนี่เท่าไหร่นี่ ลูกสาวก็ระวัดอยู่นี่
แปดสิบห้าครับ
แปดพันห้าบ่ซื้อเลย กันแปดพันห้าซื้อรถ แปดหมื่นห้าครับ อืม
ตัวเดียวตัวละเจ็ดหมื่นต่อเอา ต่อได้นิดหน่อย
โอ้ตัวผู้ลูกไผอ่ะ
ลูกขึ้นดี
โอ้โหรอครับ เปิดไปเท่าไหร่ตัวผู้
ตัวผู้เปิดเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าตัวนี้แปดสิบอยู่
ครับ
อืมอันนี้ลูกไผนี่
ลูกอันลูกแก้วฟ้าครับ
ลูกเกี่ยวฟ้าโอ้แข้งขาก็ดีครับทั้งสองตัวเลย โครงสร้างได้ดีครับ แข้งขาก็ดี เจ็ดหมื่นห้าตัวแม่แปดหมื่นตัวดอน
ครับ
สวยสวยงามงามต่อลงไหนนะอาเนาะ
ต่อได้ครับต่อได้
อ่าเรื่องราคาครับบอกให้มันถึง
มาจากไส
มาจากกสินครับ
รักถึงยังกันครับเนอะ
มาจากกาฬสินธุ์
อ่าบางทีงวดตัวใหญ่ครับ
เออ
อ่าหรือว่าตัวน้อย
นี่รอ
อาจจะคาดการไม่ถือก็ได้ครับอ่าบางคนก็บอกก็ไปครับ มารู้ว่ารักใดเอาฉะนั้นแล้วครับเอาฝากบอกพี่น้องกันทุกคนทุกคน
ฝากเบอร์อ่ะ
ครูครับ
เวลาแจ้งราคา
ฝากเบอร์ให้ท่าน
หรือว่าเวลาตกลงซื้อขายกันกะ
ศูนย์แปดห้า
อ่าพยายามเขียน
อ่า
หกสี่แปดเก้าแปดหกห้า
บิลเขียนใบกันทุกคนนะครับ
จากกาฬสินธุ์
กสินครับกสิน
อ่าเวลา
มันมันครับมันมัน
ไม่ได้สัญญาซื้อขายนะครับยื่นใบ
ไปมักน้ำครับต่อรองได้ครับ
ครับบอกราคาอ่าบอกอักษร อ่ามันที่ถูกต้องที่ตรงกันครับ อ่าบางที่ไม่ได้อาจจะจำผิดผิดถูกว่ากันนี่ อ่าราคาบ่ตรงหรือว่าอักษรบ่ถูก กับทางที่ซื้อก็
สวัสดีอ่ะ
ซื้อสมุนน้อยครับ
เมียท้องกับเมียเดียว
ซื้อแล้วก็เขียนบิลบอกราคาบอกอักษร
มันบ่ไปทางนู้นนะครับมันมันมัน ไว้
เข้าไป
อ๋อเอาจากบ้านล่ะ
ใจกันครับ
สองหมื่นกว่าบาทนี่ละ
อ๋อเอา
เอาสำหรับทางขึ้นลงครับเอาลงเรียบร้อยแล้วก็ให้เคลื่อนกันออกทุกขั้นเนอะอ่าสำหรับทางทางด้านหน้าของเมื่อการนะครับ
อืม สวัสดีอ่ะ
เอายังจอดแซวกันมาท่านได้อยู่ครับเพราะ
เมียท้องไปนี่
ว่างครับ
ว่าช่วงนี้รถมั่วกะยังหลายครับ
จักเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนแปดเดือน
เอาจากบ้านล่ะนี่
อ่าตำรวจว่าเวลาพี่น้อง
เปิดสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้า
ต้องการขึ้นครับ
ประกันท้องพร้อม
รถบางกินน้อยกะ
สูงร้อยเท่า
หรือว่ามันเข้าไปได้กะมาแจ้งข้าวก่อนด้วยการ
ร้อยสี่ที่บอกโค้งสร้างใหญ่ดีครับ
อ่าง้อคุ้ยพร้อมแล้วกะจังมารถเขามา
อืม
กับผม
ประกันท้องแล้วครับ
จากสถานที่ขึ้นคือเก่าครับ
สองหมื่นห้าพันบาท
เอาด้านด้านนอกครับเด้อเอาบอกต้องบอกกันตามกันน้ำครับเพราะว่าท่านเจ้าที่กะเอามาบอกอยู่ครับ
สองหมื่น
เอาฉะนั้นแล้วครับกะจะไปเล่นอย่าไปก่อไปหอยไปโหนกันครับ
ประกันท้องแล้ว
เอาคือพ่อ
ต่อรองได้อีก
ต่อรองไหนครับ
เวลาเกิดอุบัติเหตุมาแล้วครับเนาะ
เออไม่ได้ลูกจักตัวละ
หรือว่าคือพ่อเวลาถูกจับกุมมา
ไปลูกสี่ตัว
โอ้โค้งสร้างดีเนาะ
ครับที่คิดได้ตามภายหลังแล้วครับเนาะ
ขาดน้ำเลี้ยงหลาย
อืม
เอาฉะนั้นแล้วก็ฝากบอกพี่น้องกันไว้เตือน
พี่ๆขึ้นนี่ว่าธรรมดา
แม่
กันไว้ครับ
ต่อรองได้ฝากเบอร์โทรอ่ะ
ศูนย์แปดสี่
อาจังได้เรื่องบดีงาม
ว่าไป
เจ็ดแปดหก
ครับ ก็จะไปครับ
แปดห้าหนึ่งสามครับ
จากไสครับ
ห้อยต้ากาฬสินธุ์ครับ
ยังมามันสิยาก
อ้าวมันมันอ่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ โค้งสร้างดีครับเนี่ย
เอาบอกกันทุกคนทุกคนนะครับเอาหวังว่าพี่น้องคงเข้าใจครับเดี๋ยวสิว่าบ่บอกบ่เตือนกันครับ หาเวลาเกิดจับเกิดยังมา อ่าบอกว่าไทยบอกว่า อ่าเกิดขึ้นกันครับ เออถ้าไปสลับพิษมึนนะครับ อ่าเมื่อวานเพิ่งกลับมาบอกครับ เอาฉะนั้นแล้วก็ เอาด้วยสิว่าผมมาบอกครับเขามาซื้อกันทางไหนครับ เขามาซื้อมาขายกันทางไหน แล้วกับพี่น้องช่วยเพื่อนเลยกะขอความร่วมมือกันครับ อ่าเวลาเขามาใกล้ตลาดนะครับหมุนกระจกขึ้นหมดเลยครับบ่ต้องไปปวดข้อหัวแม่ครับ อ่าบอกราคาญาติแต่บ่ได้ขายแล้วโคตรครับ บัตรเขามาแล้วผมว่าเขาบอกเลยครับรถเกิดตามข้อมัน
สวัสดีครับ
อาจารย์สี่ก็ว่า
แม่ลูกวะครับนี่
แม่น
เอาฉะนั้นแล้วครับ
เออมันอ่างไง
ครับคือพี่น้องก็
แม่ลูกผัวลูกแม่
ลูกเมีย
พิกระยุกแลนเขามาอย่างเดียวครับ อ่าว่าเปิดกันอยู่ข้างในนี่ครับมาว่ากันอยู่ข้างในนี่
แม่ผสมอีกไปอ่ะ
บ่ได้ถามเพิ่นจำได้ครับ
อืม
บอกพี่น้องพี่น้องด้านนอกเราช่วยเปิดรถคือกันครับ อ่าถ้าเขามาซื้อขายกันข้างในก็อ่าสิ่งใดผู้ใดว่ายังไม่ได้เดือดร้อนนะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วก็ให้พวกกันเข้ามาครับเด้อ
เปิดไว้เท่าไหร่อ่ะ
เปิดไปสี่หาครับ
สี่สิบห้าต่อรองได้
ต่ออะไรกันอยู่ครับ
อืม ลูกงามบ่เด้อ ลูกไผบ่ลูกมัน
เพิ่นก็สมหลอดแต่ว่าบ่ได้ถามเพิ่นมันว่ามันสมหลอด
ส่งลูกดีอยู่ มาจากไสครับ
เจ็ดตัวมาจากเจ็ดตัว
เอาฝากเบอร์ให้เพิ่นได้ห้าพันมักน้ำ
โทรศัพท์อันตกไปเจ้ายาว่านตกน้ำ
อยู่บ้านใด
อยู่บ้านค่าเจ็ดตัวบ่ครับ
โอ้ยบ้านค่าเนาะจัดถูไผมักน้ำไปหาพี่น้องบ้านค่า
อาหารที่สามแปดลูกกระโปรงรถครับ เอาขันจะออกอากาศมันจะหลายรอบเลยนะครับ เอาอะไรยิ่งนอกอ่ะเอาเครื่องขึ้นมาแค่บานเลย อาหารเจ็ดสามแปดลูกกระโปรงรถครับน่ะ บางคนก็อยากออกอากาศก็ดูใหญ่คนรู้ ครับบางคนคือรู้เลยนะครับ เอาเคลื่อนนะครับเคลื่อน
ร่างดี ลูกผู้
แปดแปดศูนย์สองครับ เจ้าของรถทะเบียนแปดแปดศูนย์สอง
อ่ะคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องซ้ำนี่ครับ สบายดี
ครับ